สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยก็เก็บภาพรวมนะคะ ที่ขึ้นมากราบพระขอพรอยู่ณที่แห่งนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ แต่แม่พลอยหาป้ายชื่อของวัดไม่เจอนะคะ รู้แค่ว่าตรงนี้เป็นสมเด็จย่าของเราใช้เงินสดของพระองค์นะคะ มาซื้อแล้วก็สร้างขึ้นมาให้สวยสดงดงามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะใครรู้ตรงนี้ว่าชื่ออะไรคอมเมนต์บอกแม่พลอยด้วยนะคะเพื่อนๆแม่พลอยพลาดไปก็คือหาชื่อของวัดไม่เจอนั่นเองนะคะ ก็ได้ขึ้นแต่ไปถ่ายรูปภาพและก็วิวสวยๆมาให้ดูให้ชมกันแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญตาและก็ได้กุศลผลบุญที่เราได้มาทำบุญอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ เนี่ยสวยไหม สวยมากๆเลยนะคะ ใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะคะ ไปกราบพระขอพรในวันหยุดและวันพักผ่อนของเรานะคะ เชิญชวนนะคะ ไปเที่ยวได้นะคะ จังหวัดเลยนะคะ มีที่เที่ยวให้เยอะแยะมากมายเลย สาธุอนุโมทนาบุญจ้ะ ความสวยนี้เราดูมุมไหนก็สวยไปหมดโลกเป็นที่ขึ้นไปกราบการะบูชานะคะเพื่อนๆ อย่าลืมล่ะ ได้ไปจังหวัดเลยอำเภอภูเรือนะ ก็ไปเที่ยวกันได้ค่ะ สวัสดีจ้า